Now call me real bro. She don't like to back a talk. Land to your fucking head. Drop it out for a lady.
พร้อมตายกันหรือยังโบก จู่โจม เราต้องตั้งรับใช่ปะ โอเค ติดเขียวๆเป็นเพื่อน มาออก ผ่านมา เชี่ยโอ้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 ยแม่งมั่วชิบหาย โอ้ยกูจะกลับกูจะกลับ วาย อืม เอาไปก่อน แม่งโคตรโกงอ่ะแม่งอยู่บนม้า เฮ้ยแต่เราก็มีพลธนูนี่หว่า เฮ้ย ว้าย โอ้ยล้มเฉยๆโอ้ย อืม โอ้ย โอ้ย อืม อืมเอาไหมอ่ะ เพื่อ อะไรไม่รู้กูฟันก่อน เอาไอเวนนี่ติด มึง มึงมึงลงมาเออตายมามึงอ่ะ ตายมึงตาย มึงตาย อุ้ย โอ้ย โอ้ยเฮียเฮียเฮียมา ตาย แม่งเอ้ยรู้แล้วถ้าตายแล้วก็คือตายเลยเดี๋ยวต่อตาต่อไปเล่นธนู อยากเป็นทนธนูอ่ะทำไงอ่ะ ทานอังเกตลุยพร้อมลุย โอ้โห อืม อย่าแตกแถวดิอย่าแตกแถว มาแล้วน่ะ อยากได้ธนูอ่ะธนูน่าจะ น่าสนใจ อืม ออกมาดิ <laughs> ตาย เอามาโดนเสียบ กูเสียบมึงเลยเสียบมึงเลยแล้วกัน เสียบมึงเลยแล้วกันเสียบมึงเลยแล้วกันเสียบเลยแล้วกันเสียบหลังเลย เสียบดีจู่โจม เฮ้ยฝั่งเรามันจะชนะเนี่ย มีราศีกว่า เฮ้ยแต่ตัวเราเท่ากันเลย มาไหมอ่ะ เอ้ยมันมามันมาวาย อืม อืม เอ้ยมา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  แหมขี่ม้ามันเข้ม ไหมอ่ะ สอนเออแต่ว่า เราไม่มีธนูอ่ะ อุ้ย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  <laughs> ตายมึง หมามึง หมามึงอ่ะ ตายนะ ตายนะ มึงตายอ้าวเชี่ย ล่วง หมามึงตายนะหมามึงตายนะ ตอนนี้กำลังเสมอกันอยู่ แม่งหนีไปแล้วอะ <laughs> ตายฮะ แม่งอยู่ในป่ากันอะ อุ้ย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  ไอเวรเนี่ย อ้าวติดติดติดอะไรวะน่ะ จู่โจมอ้าวหนี เฮ้ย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 มามันมา เอาแต่ อุ้ยแม่งเร็วจัดเลยอะ แม่งเร็วเกินเราจะตายแล้วเนี่ย เออธนูมึงยิงธนูได้มึงก็ยิงไปดิ
Yeah, boy.
ว้ายโดนเหยียบ มาแม่งมี skill เหยียบอะแม่งเร็วด้วย เฮ้ยตอนนี้เราได้เปรียบสองคน อือหือ วนวนมันวน <laughs> มันวน เอ้ยทหารม้ามันเสียบ อืม ไม่อ่ะมึงลงมา มึงลงมามึงลงมาแลกดิแลกดิ มันแลกกับธนูเราแลกม้ามันนะ จารานิโมโอ้ย หัวสักเลยทีเดียว มันขี้โกงว่ะ มีอยากได้ธนูมากกว่าที่ธนูแม่งล็อกหลบได้ เอาเหลือตัวเดียวโล่งๆ จูโจม ไอ้ตัวปิว เอ้ยมันเหลือฝั่งตรงนู้นละสามตัว ตรงนู้นอีกสามตัว เราเจ็ด เราได้เปรียบอ้าวมันชนตายนะมึงเออโดนสกรรม เออมันไม่เสี่ยงกันไม่เสี่ยงโดนธนูไปแล้วลูกนึง มาไหมอ่ะ เออแม่งวิ่งวนวงกลมวะ วิ่งวนวิ่งวน มึงติดนะตายนะมึงอ่ะ แม่งฉลาดวะ เอ้ยทำไมมันติดบล็อกวะ เอาตาย เออ ตายนะ ตายโดนลุม เฮ้ย ว้าย เราไม่รอดอ่ะแต่อันนี้ก็ไม่น่ารอดหรอก ดูมันโดนเราลุมขนาดนี้4 รุม 1จะรอดไหมเนี่ยเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว โดนสอดดาวเข้าไปใต้แขนนี่ตายเลยนะ ธนูเล็งดีๆหน่อยดิ เอาตายนะติดอะตาย ชนะ ชนะ สุดโหด เอาเรื่อง มันมีฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงนู้น เราต้องกางโล่อะเชี่ยฝั่งนี้แม่งธนูเต็มเลย ได้ดิ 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 ได้ดิตายตายนะ ตายนะ ตายนะ เอ้ยทำไมแทงเข้าหลังไม่ได้วะเออสวย แตก ไปแต่ว่าฝั่งเราเยอะกว่าทั้ง7คนเลยนะ <laughs> ฝั่งมันไปไหนหมดวะน่าจะอยู่ในช่องนั้นวะ ลุมตืบตายทีละคนนะเนี่ย3 1 3 1 5 2เนี่ย ตายนะ ตายนะ <laughs> โดนลุมตืบ นี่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 ข้างหน้า4ตัว โอ้ย เขาแม่งวิ่งหนีกันวะ <laughs> ดูฝั่งเรา เฮ้ยแต่เหมือนมันจะออกไปเรื่อยๆเลยเนาะ เฮ้ยเราเหลือ16แล้วดูฝั่งโน้นโอ้โหแม่งตั้งรับกันเต็มเลย แทงนะ แบกไหมอ่ะ 1-1ไหมอ่ะ อืม อืม แม่งเยอะเยอะเยอะแม่งเยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยตาย สู้ไม่ไหวว่ะเมื่อกี้ทำไมมันเราเหลือโคตรเยอะเลยอะ โอ้ <laughs> โดนลุมตืบ